ครับวันนี้พามาชมบรรยากาศกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษาที่โพนพิสัยกันนะครับ จุดนี้ที่ผมกำลังถ่ายให้ดูเป็นจุดที่จะชมบั้งไฟพญานาคนะครับ เป็นจุดวัดไทยนั่นเองนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มเริ่มเตรียมงานนะนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับที่ผมถ่ายเนี่ยวันที่ สิบแปด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ก็ร้านค้าเยอะเลยพอสมควรนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสักบ่ายบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเกือบห้าโมง ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นนักเรียนนักศึกษาเนาะนะครับ หลังจากเลิกเรียนเขาก็จะมาเดินเที่ยวกันประมาณเนี้ยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับ แต่ถ้าค่ำหน่อยนี่ก็คนก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า สถานการณ์อยู่ที่นี่ก็ตอนนี้โควิดก็เริ่มเริ่มจางลงแล้วนะครับ คนที่มาก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับ ใส่แมสใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วันงานจริงเนี่ยนะครับ วันที่ยี่ ยี่สิบเอ็ดเนาะนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ด ก็วันสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ก็วันนั้นเขาก็จะมีการตรวจเข้มพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเข้าเยี่ยมชมนะครับ บริเวณจุด จุดนี้เป็นจุดวัดไทยนะครับ นี่ริมโขงเลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่จัดกิจกรรมนะ ตอนนี้เขากำลังเตรียมสถานที่นะครับ ที่ผมกำลังถ่ายตรงนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูตรงนี้นะครับ ก็จะมีเวทีนะ เวทีเกี่ยวกับกิจกรรมการแสดงนะครับ อ่า แล้วก็พิธีบวงสรวงอะไรประมาณนี้นะครับ จุดนี้ก็เป็นวัดไทยนะครับ วัดไทย ตอนนี้คนก็ยังมาเที่ยวนะครับ คนที่เข้าไปกราบไหว้ก็มีนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศริมโขงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม คนก็เริ่มทยอยออกมาก็ถือว่าโอเคนะนะครับ อากาศเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ ท่านไหนที่ดูคลิปอยากมาเที่ยวปีนี้ก็นะครับ ลองเดินทางมานะครับ มาเที่ยวกันนะครับ กิจกรรมบั้งไฟพญานาคโลกนะนะครับ ที่โพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ก็มีการเตรียมการดีพอสมควรแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศทั่วไปนะครับ ที่ถ่ายมาให้ชมกันนะครับ จุดที่ขึ้นเยอะสุดนี่น่าจะเป็นถ้าทางโพนพิสัยเนาะ น่าจะเป็นน้ำเปนะครับ น้ำเปก็ น้ำเปก็จะขับเลยโพนพิสัยไปอีกประมาณสักน่าจะ สองสาม กิโลนะครับ อ่า ก็ไกลไปอีกนิดนึงนะครับ แต่จุด จุดนี้คน คนก็จะมาเยอะพอสมควรเหมือนกัน วันงานนี่เต็มหมดแล้วครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ทุกปีนะ เต็มหมดเลยแทบจะไม่มีที่ยืนนะครับ แต่ว่าปีนี้ยัง ยัง ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะนะครับ บางคนก็กลัวไม่กล้ามานะครับ เนี่ยตอนนี้ที่ผมถ่ายให้ดูก็เขากำลังเตรียมงานกัน นะครับกำลังกำลังจัดเตรียมสถานที่ นะครับนี่เห็นไหมเขาก็ใช้ไม้ไผ่เนี่ยนะครับ มาทำเป็น จุดที่ใช้ในการแสดงนะครับ พิธีบวงสรวงอะไรพวกนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศริมโขงกันนะครับ ตัวนี้มองไปทางด้านจังหวัดหนองคายนะนะครับ ส่วนทางนี้ก็มองไปทางด้าน อำเภอปากคาดนะครับ เนี่ยเรามอง ไปตามลำน้ำโขงได้ไกลพอสมควรนะครับ อ่าถ้ามีบั้งไฟขึ้นอยู่ทางนู้นก็ตรงนี้ก็มองเห็นเหมือนกันนะครับ ดังนั้นคนก็จะมาอยู่ตรงนี้เยอะเพราะว่ามันมองได้ไกล นะครับ มองไปได้ไกล นะครับนี่อันนี้ก็บรรยากาศเนาะนะครับ ก็ถ่ายให้ดูกัน นะครับ ถ้าไหนที่มาอยากอยากมาเยี่ยมชมก็มานะครับ กิจกรรมบั้งไฟพญานาคนะครับ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด